ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก ด้านจิตวิญญาณของลิฟต์ส่วนบุคคล ทำความสะอาดจิตใจและสัมผัสตัวตน เมื่อจิตใจสะอาดแล้วจะสามารถสะท้อนถึงตัวตนได้ เราทุกคนรู้ดีว่า กระจกในบ้านของเราต้องทำความสะอาดบ่อยๆ แต่คุณเคยหยุดคิดไหมว่า การทำความสะอาดกระจกในใจของคุณสำคัญแค่ไหน เวลาส่องกระจกที่มีฝุ่น คุณเห็นอะไรไหม ถ้ากระจกมีฝุ่น คุณไม่สามารถเห็นภาพสะท้อนของคุณได้เป็นอย่างดี ฝุ่นอยู่ในทางของมัน บดบังภาพ เมื่อคุณไม่สามารถมองเห็นตัวเองได้ชัดเจนในกระจก มันทำให้ยากสำหรับคุณ ที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นใคร เงาสะท้อนของคุณจึงถูกซ่อนจากสายตาโดยสิ่งสกปรกจากผู้อื่น และภายในตัวคุณที่ปิดบังว่าคุณเป็นใครในส่วนลึกของคุณเอง สิ่งเดียวกันจะไปให้ถึงสำหรับจิตใจของคุณ หากว่าคุณต้องการเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ สะท้อนกลับมาที่คุณ จิตใจของคุณจะต้องสะอาด และมีความชัดเจน เพื่อไม่ให้ความคิดเห็นหรือความคิดของใครอื่น ที่พวกเขาคิดว่าคุณควรจะเป็น สามารถมาขัดขวางการสร้างแนวคิดเกี่ยวกับตัวเองที่ถูกต้องเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ แล้วคุณควรทำใจอย่างไรให้บริสุทธิ์ใจ มันมีหลายวิธีในการเริ่มต้นการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณ แต่ในขั้นตอนแรก มันมักจะเหมือนกันเสมอ นั่นคือให้คุณชำระล้างจิตใจของคุณให้ออกจากแง่ลบทั้งหมด คุณสามารถทำได้โดยการทำสมาธิ และการอธิษฐานเป็นประจำ โดยเฉพาะกับตนเอง การเพ่งความสนใจไปที่ความคิด ที่ว่าคุณกำลังรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณจะไม่สามารถปลดปล่อยพลังงานด้านลบ ที่อาจติดอยู่ในตัวคุณได้ การทำสมาธิเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการทบทวนตัวเอง และช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆ จากมุมมองใหม่ ตลอดจนสร้างกรรมเชิงบวก และเสริมสร้างจิตวิญญาณของคุณ โดยการทำจิตใจให้ผ่องใส โดยตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดนอกจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ ที่เป็นจิตวิญญาณนั่นเอง ขั้นตอนที่สองที่สำคัญก็คือ เข้าใจว่าไม่มีอะไรนอกจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ โดยการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เพื่อที่คุณจะได้เห็นว่าไม่มีอะไรนอกจากตัวคุณเอง ไม่มีคำใดจะบรรยายถึงตัวตนของคุณ เพราะตัวตนของคุณนั้นอยู่เหนือคำบรรยาย อยู่เหนือความคิด และอยู่เหนือคำพูด วิธีที่ดีที่สุดที่ฉันสามารถอธิบายได้ คือผ่านการเปรียบเทียบ หรือการอธิบายสิ่งที่สามารถทำได้สำหรับบุคคล ที่ประสบกับความรู้เกี่ยวกับตนเอง มันจะเติมเต็มความสุข ความปิติ และความสงบสุข ไม่รู้จบให้กับคุณ เพราะคุณตระหนักได้ว่าคุณสมบูรณ์แบบ ปราศจากข้อจำกัดของเวลาและพื้นที่ คุณจะตระหนักดีว่ามันไม่มีข้อจำกัดในธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ เช่นจิตสำนึกที่สูงขึ้น ความตระหนักรู้หรือจิตวิญญาณ คุณรู้ว่าตัวเองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ การแก่ชรา และปราศจากความตายโดยสมบูรณ์ ยิ่งจิตใจและร่างกายของคุณเต็มไปด้วยความสุข ประสบการณ์ของตัวคุณเองก็จะเข้มข้นขึ้น บาริตหรือความสุข คือสภาวะของการเป็นอยู่ ซึ่งจิตใจยังคงนิ่ง อยู่จนได้สัมผัสกับความเงียบภายใน และความสงบภายในที่สมบูรณ์แบบ ในช่วงเวลาแห่งความสุขเหล่านี้ คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวด หรือไม่รู้สึกการไม่สบายใดๆในร่างกาย ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าจิตใจของคุณสามารถประสบสภาวะของสติที่สูงขึ้น ได้นอกเหนือจากการรับรู้ของร่างกาย ความสุขยังช่วยปกป้องคุณจากความกลัว ความคิด และอารมณ์เชิงลบได้ เช่นความโกรธ ราคะตัณหา ความโลภ หรือความอิจฉาริษยา ซึ่งสร้างความเครียดและความกังวลมากมายในชีวิตของคุณ ประสบการณ์แห่งความสุขภายในลึกๆนั้น มาจากความสามารถในการที่คุณได้ก้าวข้ามความปั่นป่วน ที่เกิดจากความคิดและอารมณ์เชิงลบเหล่านี้ เนื่องจากจิตใจที่มีความสุข ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์จากแนวโน้มด้านลบทั้งหมด และด้วยเหตุนี้ จิตใจของคุณจึงเปิดกว้างตามธรรมชาติต่อ คุณสมบัติในเชิงบวก เช่น มีแต่ความรัก ความเห็นอกเห็นใจ ความเอื้ออาทร สันติสุข และความปิติยินดี คุณอยู่ในความเป็นนิรันดรในตอนนี้เสมอ นิรันดร์ในขณะนี้เป็นช่วงเวลาเดียวที่มีอยู่ เป็นประตูสู่ความเป็นนิรันดร มิติแห่งความเป็นนิรันดร ที่บรรจุทุกเวลา นิรันดร์ ตอนนี้คือสะพานเชื่อมต่อระหว่างสวรรค์และโลก เป็นประตูสู่มิติที่ห้า เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก แปลโดย Boos day อ่านโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ